บททดสอบที่จะบอกว่ารังนี้ ไม่ดุ
โอ้โหเอามือปัดอย่างนี้เลยเหรอคะ ให้เกียรติผึ้งด้วย
ผึ้งขวางตะวันนี่จะมีความดุร้ายมากครับผม
โอ้นี่คือดุร้าย
ก็ตามที่ผมได้ผ่านประสบการณ์มา ก็ดุจริงครับผมที่ผมขึ้นไปทุกหลังที่ขวางตะวันเกือบจะถึงหรือยังไม่ถึงเลยครับลงเล่นงานผมแล้วครับผม
โอ้โหรู้นิสัยผึ้งด้วย
ผมชาติชายวันทวีนะครับผมชื่อเล่นชื่อต้อมครับผม แต้มนะครับ สอง พาไปยามรอบกบนะครับผู้ที่ผมดักไว้เมื่อวานนะครับผม ว้าวว้าว โอ้โห โอ้ย นี่ ใส่บักเอฟครับผม โอ้โห ยำกำพ่อเนาะมันไหลออกมาเนี่ยดันเข้าไปหาจุกมันเลยนึงครับผม ไม่โดนนะครับ โอ้ดึงแรงมากครับผู้ชม ตกจริง ข้าว คอนเทนต์หลักๆของผมก็มีหาของ ตามฤดูกาลนะครับผมอย่างเช่น หาหนูปลาปลาไหลหาตอผึ้ง ประมาณนี้ครับผมแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ ผม ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะครับผม
เริ่มต้นเนี่ยตั้งใจไหมว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ไหม
ไม่ได้ตั้งใจครับผมก็คือทำด้วยแบบว่า ในสิ่งที่ตัวเองหาอยู่นะครับ
แล้วยอดวิวที่แบบคนดูเยอะๆที่สุดเลยเนี่ย เท่าไหร่คะ
มีคลิปที่เพราะอะไรทำไมผึ้งถึงไม่ต่อยเนี่ยครับผม มีคนดู2 ล้านกว่า
เหรอ
ก็คือแบบในการตีผึ้งของผมผมจะไม่โดนต่อยนะครับผมเผยหมดเปลือกตรงจุดนั้นนะครับถึงมีคนดูเยอะที่สุดนะครับ
ถามได้ไหมทำไม
ก็จากประสบการณ์ที่หาของป่ามาผมพอรู้ว่านิสัยของผึ้งแต่ละ รังแต่ละที่มีความดุแตกต่างกันครับผม
โอ้โหรู้นิสัยผึ้งด้วย
ตอนนี้ต้อมกำลังไปด้อมด้อมมองมองหารังผึ้งถูกไหมครับ
ใช่ครับผมถูกหารังผึ้งครับ ผึ้งรังนี้ลักษณะจะผิดรูปแบบครับบิดเบี้ยวตามกิ่งไม้แบบว่าไม่เหมือนปกติ แล้วก็มีแนวรังหย่อนลงนะครับผม แล้วก็ขวางตะวันครับผม
อุ้ย
นี่คือผึ้งที่ดุที่สุด
มันยังไม่สิ้นสุดครับ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ดุ
ขยุ่ม ดุ
แต่ยังไม่ดุสุด
ยังไม่ดุสุด
โอ้นี่ยังไม่ดุสุดเหรอครับ
รังผึ้งรังนี้อยู่บนต้นไม้สูงครับผมแล้วก็มันมีกิ่งไม้ให้นกเกาะเยอะ และนกยังมองเห็นรังของมันเด่นที่สุดครับผมพวกเนี้ยครับที่จะเข้าไปทำร้ายหรือว่าจะไปกินตัวอ่อนหรือว่าไปโจมตีรังผึ้ง ผึ้งอ่ะมันโดนก่อกวนมาก่อนแล้ว ถ้าเราขึ้นไปตีมันจะยิ่งดุกว่าเดิมครับผม ดุกว่าขวางตะวันอีกนิดนึงนะครับ
นี่คือดุกว่านะ
ใช่ครับผมดุกว่าครับ
นี่คือดุกว่า
แต่ยังดุไม่พอ
ฮะ
มีดุกว่านี้อีกครับ
โอ้โห
โอ้โห
หลังเป็นหมู่
โอ้โห นี่คือรังผึ้งทั้งหมดเลย
ใช่ครับผมน้ำผึ้งหมู่ครับ
โอ้ อยู่กันเป็นเครือข่ายเลย
ผึ้งตรงนี้เป็นผึ้งหมู่ครับหรือผึ้งที่มาอาศัยรวมกันนะครับผมคือมาก็ยกพวกมารวมอยู่ต้นเดียวอยู่ในที่โล่งด้วยแล้วก็ลมผ่านเยอะหรือมีอะไรมาก่อกวนเยอะครับผม ดุที่สุดครับผมในแบบนี้เพราะว่า มันมี หลายรังมาช่วยกันนะครับผม
บททดสอบที่จะบอกว่ารังนี้ ไม่ดุ
อืม
รังนี้มีประมาณกี่ตัวครับ
อยู่ที่ 10,000 ถึง 15,000 ตัว 5,000 ตัวครับผม ใช่ครับ
ถ้าโดนต่อยนะครับโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ถ้าเกิน5ตัวถือว่าทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จครับ
โอ้
โอ้โหคือถ้าเป็นเราปีน เห็นควันไหมครับ สูงมากครับนั่นคือสูงมากครับนี่คือเริ่มถือคบขึ้นไปด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับผมนี่คือผมกำลังขึ้นไป
โอ้โห
ดูรังผึ้งกับตัวผมครับผม
โอ้รังผึ้งใหญ่กว่าตัวเขาอะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห
2 เมตรกว่าได้
โหใหญ่มากอ่ะ
นี่คือใช้ควันรมเขานะ
ใช่ครับผม
เนี่ยครับจังหวะนี้ถ้าตีเขาตีแล้วนะครับ ผึ้งต่อยเราไหมครับ
ตอนนี้ยังครับผมไม่ต่อยแล้วครับ
ท่านผู้การครับนี่คือ
โห ผึ้ง โถถัง
สิ่งที่เราเห็นนะครับคือใช้ควันไล่ผึ้งครับแต่ไล่ผึ้งไปแล้ว ผึ้งไม่มาทำอะไรเขาครับ
โอ้
เออไม่ดุจริงๆด้วยเว้ย
เห็นแขนไหมครับแขนไม่มีเสื้ออะไรเลยนะครับ
ครับ มันก้อนใหญ่มากครับขอแบ่งเป็น2ท่อนครับ
นี่คือในส่วนที่จะมีน้ำผึ้งถูกไหมครับ
ใช่ครับผมตัวสีขาวๆปิดตาเนี่ยครับ
ดูสิครับ คือผมไม่แน่ใจครับว่าผึ้งต่อยเขาหรือเปล่าคนที่รู้มีคนเดียวคือเขานะครับ ต้องมีทา ยาอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลยครับ
นี่คือไม่มีอะไรเลยพิเศษนะ
ใช่ครับผม
นี่คือความสูงประมาณ30 เมตรนะครับ
ครับ
โอ้โหดูน้ำผึ้งครับ
โอ้โห
เป้าหมายคือต้องการน้ำผึ้ง10 กิโลกรัมนะครับ
ครับผม อันนี้หย่อนลงให้ทีมงานข้างล่างรับครับผม
โอ้โหรังใหญ่มากครับ
โอ้ทุกอย่างเป็นแบบภูมิปัญญาหมดเลย
โอ้โห
เนอะ ทุกอย่างภูมิปัญญาหมด
รังนี้ เราจะได้เงินประมาณกี่บาทครับ
ผมขายน้ำผึ้งก็อยู่ประมาณ 2,000 ครับ
2,000 บาทครับปีนขึ้นไปสูง30 เมตรครับ
โอ้โหสูงมาก
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
นี่คือภูมิปัญญาครับนี่คือวิถีชีวิตของการหาของป่า
โอ้โหเอามือปัดอย่างนี้เลยเหรอคะ
โอ้โห
ใครเกลียดผึ้งด้วย
อันนี้คือไม่มีตัวอ่อนแล้วนะครับผมจะเอารังเปล่าๆลงครับ เพราะว่าให้เขาไปย้ายไปทำรังที่อื่นครับผม
อ๋อ
อ๋อคือเขาจะได้ไม่มาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคราบน้ำหวานที่ติดตรงนี้อาจจะมีมดขึ้นมากินตัวเขาด้วยครับ ให้เขาไป
นี่
อ๋อ
ผมพูดจากภาพที่ผมเห็นนะ ผมไม่เชื่อว่า ผึ้งไม่ต่อยล่ะ
โอ้
คื
ไม่สักนิดเลยใช่ไหมไม่
อ
เหรอ
มัน
ตอนนี้ยังนะครับ
โอ้โหนี่คือ
โอ้โห ปัดเขาอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คือตัวผึ้งเหรอที่ปัดอยู่เนี่ย
ใช่ครับผมปั่นตัวผึ้งครับ
โอ้โหโตนั่นคือที่หนาๆนะครับไม่ใช่ใบไม้นะครับนี่คือผึ้งนะครับโอ้โห
นั่นน่ะสิ แล้วใช้มือปัดอย่างนี้เลยฮะ
ที่เราตัดทิ้งลงไปนั่นคือไม่มี
ใช่ครับ ไม่มีตัวอ่อนครับเป็นรังเปล่าๆคือว่าอายุงานอายุมันเยอะแล้วครับ
ตัวอ่อนแล้ว อ๋อ อ๋อ
นี่ต้อมลงแล้วนะครับ
ถ้าดูจากเบื้องต้นจากการที่เขาโดนต่อยอย่างเงี้ยค่ะ โดนต่อยอยู่2จุด ก็คือตรงด้านหลัง1จุด แล้วก็ตรงท้องแขน1จุด ก็เลยทำแผนเบื้องต้นให้แล้วก็ทาแอมโมเนียให้ แต่เมื่อกี้เคยคุยกับคนไข้เขาบอกว่ามีประวัติในเรื่องของการแพ้ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ไม่โดนเลยไม่เป็นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะรังใหญ่2 เมตรเศษผึ้งหมื่นกว่าตัว ไม่มีอะไรป้องกันเลยคุณโดนต่อย2 ทีอัจฉริยะเกินร้อยพานล่าของป่าของเราครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ